ทุกคนที่นี่เกาะสีชั
มาทุกคนเรื่องมันมีอยู่ว่าเที่ยวเกาะสีชังครั้งแรกหนีความวุ่นวายไปพักใจ
ง อุ้ยแต่ข้างหน้าสวยมาก
ไปเจอน้ำทะเลใสๆที่สำคัญอยู่ใกล้กรุงเทพทริปนี้เนี่ยแบบ one day trip ไปเช้าเย็นกลับก็จบเลย
สวัสดีครับทุกคนครับก๊อฟจากตลบก๊อปแก๊ปครับวันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวกันที่เกาะสีชังนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกของเราด้วยนะแล้วเราก็ไม่เคยมาเกาะสีชังเลยก็คือทำบล็อกเกอร์มาแบบ สามสี่ ปีแล้วอะนี่คือครั้งแรกที่ได้มาเกาะสีชังนะ
ใครที่เอารถมาเที่ยวที่เกาะสีชังนะครับสามารถปักหมุดมาได้ที่เกาะลอยศรีราชา แล้วเราก็หาที่จอดได้เลยครับ ตรงนี้จะจอดได้แบบฟรีไม่เสียตังค์จากนั้นให้เดินไปแถวๆภัตตาคารเกาะลอย
เออให้เราเดินมาที่ท่าเรือนะครับแล้วมันจะมี ตู้จำหน่ายตั๋วอยู่นะฮะ ค่าโดยสารหกสิบบาทรับเงินสดไม่รับโอนนะไปครับคนหนึ่งครับ
หลังจากที่ทุกคนได้ตั๋วกันแล้วเนี่ยก็เตรียมขึ้นเรือกันได้เลย เรือไปเกาะสีชังเนี่ยจะออกทุกๆหนึ่งชั่วโมง เริ่มสตาร์ทเที่ยวแรกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เที่ยวสุดท้ายหกโมงเย็นนะทุกคน จะใช้เวลาเดินเรือประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็จะถึงที่หมายนั่นก็คือเกาะสีชังแหละครับ
ลงจากเรือแล้วทุกคนเดี๋ยวภารกิจแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปหารถเช่าวันเท่าไหร่ครับ
กลับวันนี้ สองร้อยห้าสิบ ค่ะกลับพรุ่งนี้ สามร้อย บาทค่ะ
กลับวันนี้ครับกลับ
โอเคค่ะอ่ะเที่ยวหนึ่งค่ะ
ครับ
ใครจะเช่ามอเตอร์ไซค์นะหาเช่าได้ตรงท่าเรือเลยครับ
ยี่สิบรอบเกาะ
ได้โอเคครับยี่สิบเลยเหรอเนี่ย
ใช่ยี่สิบรอบเกาะเลยค่ะ
โอเคครับ
คุณป้าบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยขับไป ยี่สิบ รอบก่อนเนี่ยก็ไม่มีทางหมด ได้มอเตอร์ไซค์กันแล้วเนี่ยก็ออกแว้นไปยังจุดที่เที่ยวกันครับ
อุ้ยแต่ข้างหน้าสวยมาก
บรรยากาศของการขับรถมอเตอร์ไซค์ชมรอบเกาะเนี่ยมัน feeling ดีมากๆเลยนะ แล้วจุดแรกที่เรามากันนะครับก็คือถ้ำทะลุ
เขาจะมี จุดร่มฟรีด้วยนะ
ตรงจุดที่เรามาครับแดดร้อนมากๆครับก็เลยมีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเอาร่มมาให้ใช้บริการฟรีด้วย
นี่นะเป็นทางลงถ้ำทะลุนะฮะนี่เขาก็จะลงตรงนี้
ถ้ำทะลุเนี่ยก็ว่าเป็นอีกหนึ่งความ unseen ของเกาะสีชังเลย เราเคยเห็นในคลิปของคนอื่นนะคนมาเพียบเลย ที่เห็นคนน้อยแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าก๊อปมาในช่วงของตอนเช้าแล้วก็เป็นวันธรรมดาด้วย ช่วงเวลาที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับก็คือช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเอาจริงๆวันนั้นที่ไปเนี่ยก็มีคนทยอยมาเรื่อยๆนะแต่ก็รอแป๊บหนึ่งก็ได้มุมถ่ายรูปแล้วครับ
สวยมากครับ
ตรงนี้เป็นหนึ่งจุดที่สวยนะครับจะอยู่จุดเดียวกับถ้ำทะลุเลยครับตรงจุดที่มีพระพุทธรูปตั้งอยู่นั่นแหละหลังจากนั้นนะเราก็จะเดินไปอีกหนึ่งจุดซึ่งเป็นจุดใกล้กันแล้วก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยใช่เลยมันคือจุดนี้ทุกคนจุดที่ถ้ายืนถ่ายดีๆจะเหมือนยืนอยู่บนหน้าผาหินแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นทะเลวันที่เราไปเนี่ยจุดเนี้ยรอคิวไม่นานนะ
ไม่ทากันแดดครับไม่ไหวจริงๆเพราะว่า แดดแรงมากอย่าลืมทากันแดดใครมาก็ติดกันแดดมาทาด้วยนะ
ใช่เลยทุกคนตรงเนี้ยแดดร้อนมากจริงๆก็ว่าตรงจุดเนี้ยเป็นหนึ่งจุดที่สวยมากๆเลยนะแล้วแกดูรูปที่เราได้ดิแน่แล้วก็ยังจะลองนอนเพื่อล่าท้าแดดอีกแกแต่ทุกคนควรมานะเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยฮะแล้ววิวตรงเนี้ยพระอาทิตย์ตกก็คือน่าจะสวยมากๆเลยแหละแต่ตอนนี้ไว้แกเหมือนกล้องจะตกก่อน
แผวกล้องที่ลมนะดูดิ เป็นรอยเลย
เรียบร้อยไว้แกกล้องเป็นรอยไปเลย
นี่ตรงนี้ก็เป็นรอยเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปที่จุดถัดไปกันนะครับ ก็คือที่นี่มีชื่อว่าช่องเขาขาดทุกคน เอาจริงๆนะเกาะสีชังโคตรร้อนเลย ร้อนมาก
และที่นี่ก็คือช่องเขาขาดทุกคน ลักษณะนี้ก็จะเป็นหน้าผาหิน แล้วก็มีโซนที่เป็นบันได ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็เดินไปถ่ายรูปกันนะ แต่ว่าใครไหวเนี่ยไปก่อนเลยจ้ะ ส่วนตัวที่ก๊อฟชอบเนี่ยก็คือเจ้าเก้าอี้ตัวนี้ คือเหมือนน้องเนี่ยตั้งเหงาๆอยู่ตัวเดียว แต่พอได้ไปถ่ายรูปใกล้ๆด้วยแล้วเนี่ยก็คือชอบเลยนะ เพราะสวยดี และด้วยความที่อากาศมันร้อนมากเลยนะ การได้น้ำสักแก้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เราเลยแหละ ตรงนั้นเนี่ยมีร้านขายน้ำ เราซื้อน้ำอัดลมมาแก้วหนึ่งคือแบบโอ้โห เข้าใจเลยว่าคำว่าสวรรค์ใกล้ฉันนี่คืออันนี้เลย แล้วตรงจุดที่เรานั่งไว้แกมันเป็นศาลา ซึ่งตรงนั้นอะลมเย็นมาก แล้วบนศาลาเนี่ยสามารถนั่งมองวิวของช่องเขาขาดได้แบบไกลมากเลยอะนี่แหละที่เขาบอกว่าใครไหวก็เดินไป ส่วนใครไม่ไหวก็ก็ไม่ต้องทำตามเขาก็ได้ เรานั่งอยู่ตรงนี้เย็นๆ แล้วก็มองวิวสวยๆ ก็คือได้เหมือนกัน นี่เลยทุกคน แล้วเราก็เดินทางกลับมาที่หาดถ้ำพังอีกรอบหนึ่ง คือเราเนี่ยตั้งใจจะหาที่นั่งพัก แล้วก็นั่งเล่นที่หาดถ้ำพังสักพักหนึ่ง
น้ำโคตรใสทุกคนดูดิ ฟ้ามันสวย ทะเลก็เลยแบบ ว้าว
น้ำใสมากจริงๆทุกคน จากตอนแรกที่คิดว่าจะมานั่งเล่นสักพักหนึ่ง ก็เริ่มเปลี่ยนใจอยากลองลงน้ำกันบ้างละ
เย็นมาก น้ำโคตรใส มาก ใสแบบ ใสจนแสบตา
น้ำทะเลที่เกาะสีชังตอนช่วงเดือนมีนาเนี่ยเป็นช่วงที่ใสมากจริงๆทุกคน อยากจะลองลอยตัวในน้ำชิวๆแต่ไม่รอดว่ะ
ตี้นะกับการมาเที่ยวเกาะสีชังรอบนี้ เพราะว่าเหมือนเราได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กรอบนึงเหมือนเราได้ใช้ชีวิตที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อยากลงน้ำก็ลงอยากเล่นน้ำก็เล่น เปียกก็เดี๋ยวแค่อาบน้ำเลอะก็เดี๋ยวแค่อาบน้ำเงี้ยเลอะทรายอย่างเงี้ยเดี๋ยวแค่อาบน้ำเดี๋ยวมันก็หายละแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตต่อ แต่ว่าวันเนี้ยถือว่าการมาเกาะสีชังแบบ one day trip เนี่ยมัน success มากๆเพราะเราได้ เล่นน้ำทะเลมันเป็นเป้าหมายหนึ่งที่เราอยากทำมาตั้งนานทั้งๆที่ เราไปทะเลบ่อยแต่เราก็ไม่ได้ทำ วันนี้ happy ละแล้วก็ success มากๆการมาเที่ยวทะเลเกาะสีชัง แล้ว เชื่อว่าเดี๋ยวได้มาอีก เดี๋ยวขอไปเล่นน้ำทะเลอีกรอบแล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องกลับไปที่กรุงเทพแล้วก็ไปลุยกัน เราเห็น ว่าเขามีน้ำแข็งใสครับ เอาถ้วยหนึ่งครับผม
ใส่เครื่องอะไรบอกได้เลยค่ะ
ใส่ วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว
เฉาก๊วยครับ
เฉาก๊วยและอะไรคะ
แล้วก็ลูกชิดก็ได้ครับ
ลูกชิด
ครับผม
วุ้นมะพร้าว
ขอบคุณครับ อ๋อนี่ นี่แหละ นี่แหละ
หลังจากที่เติมพลังกันด้วยน้ำแข็งใสแล้วเนี่ยก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้วฮะ รอบเรือที่ก๊อฟจะขึ้นกลับนะครับก็จะเป็นรอบเรือประมาณห้าโมงเย็นแล้วบรรยากาศที่ท่าเรือตอนเย็นเนี่ยแกสวยมากๆเลย
ถึงฝั่งเรียบร้อยครับทุกคนกับเกาะสีชังแบบ one day trip ก็คือแบบโอเคมากๆนะฮะแล้วก็สำหรับเรื่องของค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยครับว่าใช้จ่ายไปกับอะไรบ้างสำหรับการมาเที่ยวหนึ่งวันนะ แล้วก็เออถือว่าเป็นทริปที่ดีนะฮะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่กับเกาะสีชัง วันนี้เวลาน้อยไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย